ฟังด่วน สัมภาษณ์ท่านลัดดา แซ่ลี้ โฆษกประกันสังคม กรณี สิบ จังหวัดแรก สมัครหลัง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
ครับ ทุกทุกท่านก็ทำงานหนักกันมากฮะคราวนี้มีคำถามจากทางบ้านถามว่าในกรณีสิบจังหวัดแรกครับท่าน มีโอกาสที่จะทบทวนสิทธิ์ได้ไหมเพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งรู้วันนี้เองว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาตราสี่สิบได้ เดิมเขาคิดว่าเขา
สิบจังหวัดแรก
ครับ
สิบจังหวัดแรกต้องสมัครภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมต้องจ่ายเงินภายคือพอสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะท่านก็ขยายมาให้อีกนะท่านรัฐมนตรีขยายให้จ่ายเงินเพราะว่าไปสมัครเฉยๆไม่จ่ายเงินต้องให้มั่นใจก่อนว่าได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยขยายให้ส่งเงินภายในวันที่สิบสิงหา
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
อันนี้นะคะก็หมดสิทธิ์หมดเขตไปแล้วสิบจังหวัดตอนนี้ก็เหลือสิบเก้าจังหวัดค่ะ
ครับ นี่นะฮะคราวนี้ก็เลยจะฝากท่านไปเรียนท่านรัฐมนตรีบอกว่าเนื่องจากครูเอกชนเนี่ยวันนี้เขาเพิ่งทราบว่าเขามีสิทธิ์ครูเอกชนนอกระบบนะเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ในสิบจังหวัดเนี่ยวันนี้เพิ่งรู้ว่าเขามีสิทธิ์เนี่ย คราวนี้มันมันเลยเวลาไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทบทวนสิทธิ์เขาไหม ฝากท่านฝากท่านครับ
อันนี้ ค่ะได้ได้จะเรียนท่านรัฐมนตรีให้ท่านรัฐมนตรีก็ไฟสายหลายหลายอย่างมากเลยค่ะท่านก็เหนื่อยมาก
นะครับ
เราก็อยากจะช่วยเหลือท่านรับรับปัญหามาอันไหนที่เราแก้ปัญหาให้ได้เราก็แก้อันไหนที่เป็นนโยบายจริงๆเราก็ต้องนำเสนอท่านให้ท่านเป็นคนเสนอไปที่ครม.เสนอของเงินเพิ่มอะค่ะ
ครับครับ โอเคมีอ่าเดี๋ยวนะผมพยายามจะไล่ดูคำถามจากทางบ้านนะครับว่าคำถามไหนที่ยังไม่ได้ตอบเลยนะครับ อ่าเอกชน เอกชนนอกระบบนะครับเขาบอกว่าไม่อยู่ในเก้ากิจการท่าน เก้ากิจการที่ที่จะได้รับการเยียวยานายจ้างเนี่ย
ถ้าไม่อยู่ก็คือเขาทำงานได้เขาขายของได้เขาประกอบอาชีพได้ ก็ไม่จ่าย
แต่แต่ แต่ว่าแต่ว่าทางเอกชนนอกระบบเราเปิดไม่ได้ท่าน
เอกชนนอกแต่รัฐไม่ได้สั่งอะค่ะ ต้องดูว่ารัฐสั่งหรือเปล่า
คือคือที่บอกให้รัฐสั่ง
แล้วอยู่ในเก้าประเภทกิจการไหม
ครับคือรัฐสั่งอย่างนี้รัฐบอกว่าไม่สามารถจะใช้อาคารได้ ไม่สามารถใช้อาคาร
ถ้าอาคารถ้าเป็นอาคารสมมติว่าโรงเรียนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ที่ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าที่ไม่ใช้ใช้อาคารไม่ได้ก็สอนไม่ได้สอนไม่ได้อาจารย์ก็ไม่มีค่าจ้างก็เบิกกรณีเยียวยา
ครับ ใช่ ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะค่ะ
ใช่
แต่นายจ้างต้องไปขึ้นระบบ e-service รับรองให้ลูกจ้างทุกคนค่ะ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้คือต้องต้องไปไฟท์กับประกันสังคมเขตพื้นที่อีกครั้งหนึ่งอธิบายให้เขาฟังตามข้อเท็จจริงอย่างที่ท่านว่านะฮะ
ค่ะค่ะต้องต้องมีข้อเท็จจริงเยอะเพราะว่ารายละเอียดของโรงเรียนเอกชนนี่เยอะมากค่ะ
นั่นคือ อืม ครับครับ คราวนี้เขาบอกว่าโรงเรียนสอนขับรถที่อยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดไม่ได้รับการเยียวยาในส่วนของผู้ประกอบการเช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบอันนี้ก็ต้องเข้าได้จริงไป
เข้าไหม
ว่า
ยังไม่เข้า